มันด้วยโชคชะตาหรืออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ก็คือไปเก็บตัวที่เกาหลีครับ วันสุดท้ายของการเก็บตัว คู่สุดท้าย แต้มสุดท้ายเลยครับ ผมทำการเข้าทำอยู่ครับ แล้วก็ออกไปแบบสุดตัวครับ แล้วสุดท้ายแล้วก็คือเท้ามันลงผิดรูปครับ เอ็นข้อเท้าขาดครับ ก่อนแข่งซีเกม 7 วันครับ ก็คือแม่ก็บอกว่าสู้ พ่อก็บอกเฮ้ยใจเย็นๆ สู้ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ ก็กลับมาครับ ใช้เวลารักษา 3 วัน ผมกลับมาเดินได้ เราก็เลยมองว่าถ้ามันเป็นอุปสรรคสุดท้ายของเราอ่ะ มันก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วครับ ถ้าเราผ่านตรงนั้นมาได้แล้ว สวัสดีครับ ผมเรืออากาศตรีวรกันต์ ศรีนวลนันท์นะครับ เป็นนักกีฬาฟันดาบประเภทเซเบอร์ทีมชาติไทยครับ ไม่เคยคิดเลยครับ เพราะว่าตอนเด็กเป็นโรคภูมิแพ้ด้วย แล้วก็เป็นหอบหืดด้วยครับ ก็คือต้องพ่นยาตลอด แต่ก็ด้วยครอบครัวครับที่ให้ไปทำแบบ activity ต่างๆเยอะ ผมก็ได้เล่นกีฬาหลายๆชนิดครับ และจนสุดท้ายก็มาจบที่ฟันดาบครับ แล้วก็มันเป็นกีฬาที่น่าสนใจดีครับ เริ่มเล่นตั้งแต่อายุ 10 ขวบครับ ตั้งแต่ป.5 ครับ ถ้าหลับตาแล้วในกีฬาฟันดาบก็จะเหมือนแบบพวกการ์ตูน พวกนักรบ ตอนเด็กๆชอบดูหนังเกี่ยวกับสงครามด้วยครับ
ท่าฟันตอนนั้นให้ดูหน่อยได้ไหม
ก็เวลาหลับตาเสร็จแล้วก็แบบ อย่างนี้เลย แล้วก็สนุกดีครับ เพราะกีฬาฟันดาบมีเสน่ห์ครับ แล้วก็เข้าไปเราได้แบบกลุ่มเพื่อน แล้วก็โค้ชที่สอนผมมาเขาเรียนการสอนเกี่ยวกับกีฬาโดยตรงมาจากเยอรมันครับ เขาเลยรู้ว่าวิธีแบบลูกล่อลูกชน พอเราได้ทำแล้วมันประสบความสำเร็จก็เลยเล่นต่อไปเรื่อยๆเลยครับ สำหรับกันครับ หากเรามีสมาธิจริงๆในแมตช์นั้นนะครับ ก็จะโฟกัส 1 คู่ต่อสู้ 2 กรรมการ 3 โค้ช เราโฟกัสแค่นั้น ส่วนใหญ่เสียงครอบครัวเนี่ยแหละครับ ดังที่สุดแล้วครับ เขาเรียกว่าท่าลิมิส มันเป็นการที่เราเข้าทำไม่โดน คู่ต่อสู้หลบเราได้ใช่ไหมครับ แล้วเขากำลังเผลอ เราก็เหมือนยื่นดาบออกไปแล้วเราก็แทงไปอีกทีนึง ผมเคยชนะอันดับ 16 ของโลกโดยท่านี้ ความคิดในหัวไม่ได้คิดว่าจะแพ้ครับ แค่พูดกับตัวเองว่าเราต้องชนะ และเราต้องชนะด้วย ตอนนั้น 14-10 ไม่คิดอะไรเลยครับ คิดแค่ว่าซ้อมอะไร และลูกเด่นของเราคือลูกอะไร แล้วเราก็ทำให้มันสุดตัวเท่านั้น
เอาแล้ว
โอ้โห
ไทยเราขึ้นก่อนครับโอ้โห
เรียบร้อยครับ
คว้าเหรียญทองได้สำเร็จครับ
ตอนแต้มขึ้น 15-14 ผมคิดถึงแม่ สำหรับเด็กๆที่มีความฝันนะครับ เราต้องหาสิ่งที่เราชอบจริงๆ เมื่อไหร่ที่คุณเต็มที่กับมัน วันนั้นคุณอาจจะเดินถึงยอดเขาของคุณก็ได้ครับ ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ มาร่วมเชียร์นักกีฬาไทยนะครับ ในศึกซีเกมนะครับ ครั้งที่ 33 นะครับ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 นะครับ แล้วเจอกัน เราจะทำให้คุณมีความสุขครับ